สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้ณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบันมวยชมกันอีกแล้วครับท่านอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลาเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับช่องสามยิงสดถึงบ้านท่านไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้กันเลยนะครับซึ่งเป็นมวยรอบม้าบินครั้งที่สิบสองรอบตัดเชือกนะครับใครแพ้ตกรอบใครชนะได้ตั๋วเข้ารอบต่อไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉลามทองศิษย์ฉลามขาวหรือสิงห์มาวินหรือฉลามขาวลูกคลองตันนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยสอสันเพชรที่จังหวัดสงขลาน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าการณรงค์พันพินิจหรือตู่ท่าแซะยาสัตว์นะครับนักชกจากชุมพรซ้อมในค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านฉลามทองศิษย์ฉลามขาวนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านการณรงค์พันพินิจนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านก้านรงค์พันพินิจนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เข่าแหลมแทงเจ็บแข้งขวาแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงท่าทรหดดีแต่ถ้าว่าเคยแพ้มาวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกล้านรงค์พันพินิจนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านกล้านรงค์พันพินิจนะครับก็ไปชนะน็อกเบอร์หนึ่งสอสละชีพในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านกล้านรงค์พันพินิจนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านฉลามทองศิษย์ฉลามขาวกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านฉลามทองศิษย์ฉลามขาวนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดันแทงครับเคยชนะมาวันนี้จะย้ำแค้นหรือจะให้สางแค้นก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ฉลามทองศิษย์ฉลามขาวนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านฉลามทองศิษย์ฉลามขาวนะครับ ก็ไปพลิกชนะคะแนนทันเทพสอสมหมายเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่อ้อมน้อยในมวยมวยรอบม้าบินนะครับครั้งที่สิบสองนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน ฉลามทองศิษย์ฉลามขาวนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านฉลามทองศิษย์ฉลามขาวนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับมวยรอบตัดเชือก แชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สิบสองผมออกไปที่ทางด้านฉลามทองศิษย์ฉลามขาวนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองกันต่อนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีหรือศิษย์สามพี่น้องหรือหยกเพชรบูมเด็กเซียนนะครับก็เป็นมวยมาแทนฮารูนคานพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นนักชกจากปทุมธานีซ้อมในค่ายมวยศิษย์สามพี่น้องที่จังหวัดปทุมธานีนะครับน้ำหนักไปปล่อยที่ห้าสิบสามกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านมณีเพชรสอบุญมีฤทธิ์หรือสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์หรือสิทธิ์ศรีสุวรรณหรืออบจจังหวัดสตูลนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลซ้อมในค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับย่านปิ่นเกล้าอยู่กับเสียดอนสุราชนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านมณีเพชรสอบุญมีฤทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านมณีเพชรสอบุญมีฤทธิ์นะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นล็อกตีเด้งตีขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ถ้าว่าการผ่านมวย น้อยกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมณีเพชรสอบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะน็อกเพชรธกรนะครับ เกตเตอร์ยิมนะครับในยกที่สามเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านมณีเพชรสอบุญมีฤทธิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับเป็นมวยสูงยาวนะครับเข่าดีฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าดันแทงเหลี่ยมกระชากหักแทงดีในลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับถึงจะมาแทนแต่ถ้าว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมต่อเนื่องนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไป แพ้คะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับเมื่อวันที่สามสิงหาคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน เพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่มวยตัวใหญ่นะครับขวางหน้าดันแทงครับเหลี่ยมเชิงดีครับวันนี้น่าจะเอาชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรี จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาดูคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าอินทรีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือเกียรติเจริญชัยนะครับซึ่งเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมย่านพระรามสามนะครับอยู่กับเสียแขกพีเคเสียกับโจโจ้พีเคนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบเอ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรชัยนาทโคบารังสิตหรือสิทธิ์กำนันเหน่งหรือหมูปิ้งอร่อยจุงเบยหรือเพชรสุรินทร์สอบุญเลี้ยงนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับย่านบางกะปินะครับโดยมีเสียกุ้งเทคโนดูแลการฟิตซ้อมเทรนเนอร์เอ็มสอสมหมายทำการปั้มให้ครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเจ้าอินทรี พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรชัยนาทโคบารังสิตนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรชัยนาทโคบารังสิตนะครับเป็นมวยเข่าบูดุดันเดินจับตีแล้วก็ล็อกตีเหนียวแน่นขยันตีขยันซอยหมัดศอกคมแข็งแกร่งแข็งแรงการผ่านมวยกระดูกมวยพอๆกันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรชัยนาทโคบารังสิตนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะน็อกบินลดินสอภูลสวัสดิ์ในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน เพชรชัยนาทโคบารังสิตนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าอินทรีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเจ้าอินทรีนะครับเป็นมวยบู๊นะครับเป็นมวยเข่าลัดตีเด้งตีแรงบู๊ดุดันครับมีทั้งศอกทั้งหมัดแรงทุกลูกทุกดอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเจ้าอินทรีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านเจ้าอินทรีนะครับก็ไปแพ้คะแนนยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านเจ้าอินทรี เกียรติเจริญชัยหรือ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมยังชอบท่าทะโลดของเจ้าอินทรีนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเจ้าอินทรี พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดทางช่องสามประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสลันบองชอเที่ยงธรรมนะครับนักชกจากจังหวัดสมุทรปราการซ้อมในค่ายมวยโรงเรียนวัดทรงธรรมนะครับน้ำหนักปล่อยๆที่ห้าสิบหกกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับรถถังเสือบาสเก้าเก้านะครับ ก็ ต่อยกันแบบพลิกไปพลิกมาหลายตลบนะครับไฟที่ผ่านมาเมื่อเดือนสิงหานะครับก็ ทางด้านรถถังวันนั้นแตกครับ เลือดอาบหน้าแต่ถ้าว่ายกสุดท้ายนี่พลิกกลับมาต่อยหมัดฟันศอกแซงเข้าวินไปอย่างสนุกนะครับวันนี้เจอกันใหม่ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสลันบองชอเที่ยงธรรมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านรถถังเสือบาสเก้าเก้านะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับรถถังเสือบาสเก้าเก้านะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยเตี้ยล่ำบึกครับท่าทรหดดีครับเคยชนะมาแบบพลิกหลายตลบวันนี้เจอกันใหม่จะย้ำแค้นหรือจะให้สางแค้นนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านรถถังเสือบาสเก้าเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านสลันบองชอ สอทรงธรรมกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยไฟเตอร์มวยบู๊ดุดันครับแต่ถ้าว่าไม่ค่อยชอบเข่าเท่าไหร่แต่หัวใจนี่ใหญ่กว่าตับเกินร้อยแน่นอนครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสลันบองสอทรงธรรมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดก็ไปชนะคะแนนไซบอก สิทธิ์เจ๊ไก่เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดครับแล้วก็ แล้วก็มาแพ้ให้กับทางด้านรถถังเสือบาสเก้าเก้านะครับล่าสุดเมื่อที่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาวันนี้เจอกันใหม่ที่อ้อมน้อยครับที่เก่าครับเวลาเดิมครับคู่ที่สี่เหมือนเดิมครับวันนี้มวยคู่ที่สี่ในรายการนะครับผมยังชอบไปที่รถถังเสือบาสเก้าเก้านะครับผมมองว่าท่าทรหดดี ฮึดสู้ตลอดวันนี้น่าจะพลิกไปพลิกมาหลายตลบแต่ก็มาจบที่เสือเตี้ยรถถังเสือบาสเก้าเก้านะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านรถถังเสือบาสเก้าเก้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮ้งเฮ้งรวยรวยสวัสดีครับ